สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ใน Steam นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ เปลี่ยนเจ้ารูป Profile นะครับ หรือว่ารูปของกลุ่มกันครับผม วิธีการทำนั้นไม่ยาก มาดูกันเลย อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆล็อกอินเข้า Steam ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ มันจะได้หน้าตาประมาณนี้เนาะ และให้เพื่อนๆสังเกตที่ชื่อของเรานะครับ ทางด้านบนตรงนี้ให้เราเอาเมาส์ไปชี้ได้เลย และเขาจะมีเมนูเพิ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรากดไปที่เมนูกลุ่มนะครับ หรือกลุ่ม
Okay.
จากนั้นมันจะเข้ามาที่หน้านี้ ให้เรากดไปที่กลุ่มของเราได้เลย ที่ต้องการจะเปลี่ยนรูป Profile นะครับผม เมื่อเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับ ให้ไปที่เมนูแก้ไข Profile กลุ่มนะครับ ที่เป็นไอคอนรูปดินสอตรงนี้ เมื่อเจอแล้วก็กดลงไปหนึ่งที แล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาครับผม ให้สังเกตตรงนี้นะครับ ภาพตัวแทนหรือ Profile Image นะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่ม Choose File ตรงนี้ได้เลย จากนั้นก็ไปเลือกรูปที่เพื่อนๆเตรียมไว้ได้เลยครับผม ในตัวอย่างผมจะเลือกเป็นรูปเจ้าแมวตัวนี้นะครับ เมื่อคลิกลงไปที่รูปแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่ปุ่ม Open ได้เลย แล้วก็กดไปที่ปุ่มอัปโหลดทางด้านหลังอีกหนึ่งที อ่า ถ้าเกิดไฟล์รูปนั้นใช้ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นภาพ Preview ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาทางด้านล่างสุดเลยครับผม จากนั้นก็กดไปที่ปุ่มบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือว่าปุ่มสีเขียวๆ ชึบ และเพียงเท่านี้นะครับ รูป Profile ของกลุ่มของเพื่อนๆก็จะถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนั่นเอง อ่า ตรงนี้เลย อ่า ถ้าเกิดเรามาดูหน้าเต็มก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับ ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ